สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิธีบวงสรวงองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ ที่ต่อให้ใน part ที่สามครับ ในระหว่างที่รอพระผู้ใหญ่ท่านมา ทำพิธี สวดพุทธาภิเษก ทางพระเกจิที่ลูกศิษย์ลูกหาของทางวัดเขาไม้แดงก็ได้นิมนต์พระเกจิ อาจารย์มาเจิมและลงยันต์กรอบรูปและเครื่องรางให้เป็นที่ระลึกเพื่อคั่นเวลา เมื่อถึงเวลาอันสมควร ทางลูกศิษย์ลูกหาวัดเขาไม้แดงได้นิมนต์พระเกจิทั้งเก้ารูปนั่งณอาสนะอันสมควร โดยรอบองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อทำการอธิษฐานจิต เมื่อได้เวลาอันสมควรแล้ว ท่านเจ้าภาพจะทำการจุดเทียนชัยและจุดเทียนทำน้ำมนต์
วัฒนาท่านนี้พูด ภาษาไทยได้ ฟังภาษาไทยออก แล้วก็ถวายปัจจัยร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ใส่
หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้วทางมัคคทายกก็ทำการอาราธนาพระผู้ใหญ่ที่นั่งรอสวดบนอาสนะเพื่อทำการสวดพุทธาภิเษก
สัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังบรูทมังคะ
ในระหว่างนี้ทางญาติโยมท่านใดต้องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสามารถนั่งรอประจำจุดที่มีสายสิญจน์ได้เลยครับ
กราบอาราธนาครับ
พิธีสวดพุทธาภิเษกใช้เวลาโดยประมาณหนึ่งชั่วโมง
ภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเน นา นุมา วัง โลกาทัจจริย โลกาทัจจริยสัมปันโนเนตังสยันตุ โก อนาวานยานาสัมปันโน เน สังสยันตุโก
หลังจากพระสวดพุทธาภิเษกจบก็เป็นการสวดจบปริเฉทที่หนึ่ง
มีสี่ปริเฉท จบไปแล้วปริเฉทที่หนึ่ง นะครับ
หลังจากนี้จะเป็นพิธีเบิกเนตรองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณต่อครับสำหรับคลิปบวงสรวงองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ part ที่สาม ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวผมจะทำการต่อคลิปวิดีโอให้ใน part ที่สี่ครับ